พี่หลงไปแล้ว
โดนจับแล้ว ใคร โดนจับแล้ว
พี่รอ
จะถามทำไมวะ
เฮ้ยจับตัวมัน
นั่งลง
ใคร เป็นคนจับตัวมันได้เนี่ย มึงชื่ออะไร กูถามว่ามึงเป็นใคร
ชื่อนพดลเป็นแม่ทัพแห่งแผ่นดินอโยธยา
นพดล มึงสินะที่เป็นคนทำร้ายน้องชายกูไอ้บ้า
ปล่อย ปล่อย
มึงใช่ไหมที่จับตัวน้องชาย
เบาเบา
ไอ้เบล
อะไรอ่ะพี่ออส
มึงตีกูทำไมเนี่ย
แล้วไปทำเขาทำไมอ่ะ
อ้าว ไอ้นี่นพดล
ทำไม
ไอ้คนที่ทำร้ายน้องชายกู
แล้วไง
นี่กูจับตัวมันได้แล้วกูต้องทรมานมัน
ทำไม่ได้
ทำไมกูทำไม่ได้
หัวหน้ากู
มันเป็นเฉลยเรา
อ๋อในเรื่องทำอะไรก็ได้เก่งแล้วมึงอ่ะฮะ
จัดการมัน
ปล่อย โอ้ย ไอเบล
ฮันแน่ ฮันแน่
โอ้ยมันเจ็บเนี่ยไอเบล
แน่ หัวหน้าทำไมต้องเรียกจิกหัวกระบาลวะ
ก็เจ็บอ่ะ
เรียกอะไรเรียกอะไร
ไอเบล
เรียกที
ไอเบล
มึงเรียกกูอีก
ไอเบล
นี่พี่ออสหัวหน้าชื่ออะ
ปัญญาอ่อน
แล้วไงทำไมเล่นไม่ได้เหรอ
ไปมึงออกไปเลยไปออกจากคณะกูไปเลย
ไล่ใคร
ก็ไล่มึงไง
ฮันแน่การไล่กู <laughs> ไล่กูแล้วกูจะไปอยู่ไหน
อ้าวเรื่องของมึงเลย
เรื่องกูอยู่กับมึงเนี่ยแน่
ไปออกไป
มึงไล่กูจริงใช่ป่ะ
เออ
เวลากูไม่มีตังค์กูยืมใคร
ยืมหัวหน้า
ไอ้ยืมมึงเวลาลูกกูจะคลอดเนี่ยกูยืมใครยืมมึง
ยืม
มึงจำไว้นะตราบใดถ้าคณะมึงไม่มีกูเนี่ยมึงรวย ให้แม่งรู้สำนึก
นี่มึงเข้าใจอะไรผิดไปเนี่ย
เข้าใจถูกแล้วล่ะ ให้แม่งอาย
มึงก็ต้องอายเฮ้ยจับตัวมัน
ปล่อย พี่หลงไปไหนแล้ว
ใครเป็นคนจับตัวแม่ทัพได้
ทำอะไร ไม่จะมารี
ใคร
น้องหญิงไม่จามารีเป็นคนจับได้เบียค่ะ
ไม่จำมารี
หยุดอยู่นี่
ไม่จะมารี
นพดล
พี่เธอหลอกฉันเหรอไม่จะมารี
หยุด
เจ้าเก่งมากน้องพี่ กลับไปถึงวังหลวง
ไม่จะมารี
พี่จะมอบรางวัลให้กับเจ้าอย่างงาม ส่วนมึง
ทำกับพี่แบบนี้ไม่จะมารี
ไอ้แม่ทัพแห่งกรุงอโยธยา
นพดล
เร่งจับตัวมันไปกุมขังเอาไว้ เพื่อรอการประหารชีวิต และถ้าหากว่าใคร ปล่อยมันให้รอดพ้นจากความตายไปได้แล้วล่ะก็
ไม่จะมารี
ไม่ว่าไอ้หน้าไหนกันแล้วแต่
ทำไมทำกับพี่แบบนี้ไม่จะมารี
ต้องเห็นดีกับกูแน่ไป
รับด้วยเกล้าเบคะพี่
ไม่จะมารี ปล่อย
จับมือ
ไม่จะมารี
ชมการแสดงกันต่อไป ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัล
อ๋อ
มอบให้กับน้องเบล
เฮ้ ประมาณรอด้วย
เอาเฮ้ ย้อนกลับมาทางด้าน ราชบุตรแก้วฟ้า พบกับพระเอกบ้านสามบอนะครับ พระเอกน้องบิ๊ก รับชมกันตรงนี้ครับพี่น้อง เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับติดตามรับชมการแสดงกันต่อนะครับพี่น้อง
รอการกลับมาของนพดลและเหล่าทหารหาร ตั้งแต่ยกทัพ ตัดศึกกับพวกหงสา นพดล ยังไม่ส่งข่าวกลับมาเลย
อ้า
อีกไม่นานคงได้ฟังข่าวดีพระเจ้าค่ะ
ว มาแล้วครับ
หวังเป็นเช่นนั้น
ไอ้หล่อไอ้แหลม
อดทนไว้
เจ้าหล่อเจ้าแหลม
ฮะ
ทำไมกลับมาสภาพนี้
ถวายพระโขมพระเจ้าค่ะ
แล้วนพดลหายไปไหนไม่กลับมาด้วย
เดชะตอนนี้แม่ทัพตำรวจถูกจับตัวไปแล้
ถูกจับตัว
ว
สร้างความตกใจกับพระองค์
อาการมันน่าเป็นห่วง
เดี๋ยวถึงโรงหมอแล้วนะ
รีบพาไปหาแพทย์หลวงก่อนไป
ไปแล้ว
และแล้วไอ้หลอก็พายแหลมไปหาหมอ เอาเฮ้ย ใครเป็นอะไรกันแน่เนี่ย
ท่านนะ นพดล
โอ๊ยจะวะจะวะโอ๊ยจะวะจะวะ
ตอนนี้นพดลถูกชาวหงสาจับตัวไป อีกไม่นาน ไอ้พวกหงสา ต้องฆ่านพดลแน่ถ้าเช่นนั้นทหารยกทัพเราจะตักศึกกับไอ้พวกหงสาวันนี้
ช้าก่อนพระเจ้าค่ะ พระองค์จะยกกองทัพ บุกเข้าสู่หงสาวดี พระองค์มั่นใจแล้วหรือพระเจ้าค่ะ ว่าการศึกครั้งนี้ พระองค์จะได้รับชัยชนะกลับมา และถ้าหากไม่เป็นเช่นนั้น แผ่นดินอโยธยา ใครจะปกครองและดูแลล่ะพระเจ้าค่ะ กระหม่อมฉันพระกล้าสงคราม ถึงตัวจะตายก็ไม่เสียดายชีวิต กระหม่อมฉันขอรับอาสา ไปเป็นคนช่วยนพดลเองพระเจ้าค่ะ
ท่านนารู้ ว่าเราแก้วฟ้าไม่มีฝีมือเพลงดาบ จะไปสู้รบปรบมือกับใครเขาได้ ใช่ ข้าเป็นกษัตริย์ไร้ฝีมือ ข้าช่วยใครไม่ได้ ตอนนี้ทุกคนต้องมาตายแทนข้าแก้วฟ้า จะให้ข้านิ่งเฉยได้ยังไง ท่านนะ ข้าขอบใจ ในความหวังดี ของท่านน้ามาโดยตลอด แต่ข้าอยู่เฉยไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เมื่อครั้งก่อนท่านพ่อต้องมาตายต่อหน้าต่อตาของข้า ข้าก็ช่วยพระองค์ไม่ได้แม้แต่นิด แล้วตอนนี้นพดล ต้องมาถูกจับตัวไป ไอ้พวกหงสาไม่ไว้นพดลแน่ มันถึงเวลาแล้ว ที่ผู้นำเยี่ยงข้า จะทำหน้าที่ผู้นำที่ดี เหมือนเสด็จพ่อเมื่อครั้งก่อน ข้าจะไป ในศึกครั้งนี้ ไม่ต้องห่วงข้า ข้าเอาตัวรอดได้อยู่แล้ว แต่ยามที่ข้าไม่อยู่ แผ่นดินอโยธยาจะขาดผู้ปกครองและดูแลไม่ได้ พระแสงเล่มนี้ เป็นตัวแทนของข้าแก้วฟ้า ข้าจะขอให้ท่านนะเป็นผู้ถือมันเอาไว้ เราฝากอโยธยาไว้กับท่านนาด้วย อย่าได้ห่วงข้า พวกขุนด่าน
พระเจ้าค่ะ
ท่านพร้อมหรือยัง
กระหม่อมพร้อมติดตามไปทุกเมื่อพระเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้น ฟังคำสั่งและรีบปฏิบัติตาม จัดเตรียมกองทัพให้พร้อมสับ ยกทัพเหยียบหงสาวดีนะวันนี้ข้าพเจ้าแก้วฟ้า จะไปช่วยนพดลกลับมา แล้วแก้แค้นแทนท่านพ่อของข้าให้ได้ แล้วสั่งยกทัพโยธาจะเหยียบหงสาวดี บุกมันให้ยับ จับมาขยี้ความแค้นที่มีคุ้มครั่ง จะขอแก้แค้นแทนพ่อ ผู้เกิดก่อ องค์สุริยา ช่วยนพดล คืนมา จากท้าวหงสา ตามสั่ง
เมื่อนพดลถูกจับ
เข้าไปก่อน
จากจอมทัพ หงสา ขุนด่านก็มี วิชา จะขอตามล่าไล่หลัง
พระธรรมสงครามมาคำค่า ชีวิตพระกล้า สงคราม เคยสร้างชื่อเกียรติงาม เคยทำสงครามหลายครั้ง ทหารเสือ มันเหลือแค่ ทหาร แก่ๆเฝ้าวัง ขอให้มีชัยชนะกลับมานะพุทธเจ้าค่ะ
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง จากท้องเรื่องรักต่างแดน เวลาทำการแสดงของเรายังมีกันอีกยาวนานครับพี่น้อง จะพาท่านผู้ชมย้อนกลับมาทางด้านนพดล เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง รับชมการแสดงและเสียงร้องจากพระเอกผู้นำทีมงานสำหรับช่วงนี้ครับพี่น้อง
หลังบ้านฉันมีที่ดินอยู่บ้าง5 ตารางวา ฉันขอแม่มาทำเป็นสุสาน ถูกพิษไฟ รักลิ้นคนลวงไม่รู้กรามสวงจนแหลกลานอย่ามีสุสานความระกำ
ขอบคุณนะครับเสียงปรบมือครับพี่น้อง
ลงรั้วทำซุ้มประตูติดป้ายให้คนร่ำลือสถานนี้คือสุสานคนช้ำ เก็บหัวใจไร้ซึ่งวิญญาณอยู่ทรมานทรกรรมอยู่อย่างคนช้ำตายดีกว่า ขุดหลุม ไว้ก่อนตอนฉันยังเป็นไม่ต้องโบกปูนซีเมนต์ทับหน้า วานใครก็ได้ช่วยเอาดินกลบ หลุมฝังศพฉันด้วยนะ วันเท้าวาคือวัน ฉัน ตาย หลังบ้านฉันเป็นป่าช้า คนเศร้า เงียบเหงาเยือกเย็น ฉันขอยึดเป็น ที่พึ่งสุดท้าย อยู่หรือตายไม่ต่างกันนะ อุทิศความรักและหัวใจ เป็นปุ๋ยต้นไม้ ยังงอกงาม
สร้างความน้อยเนื้อต่ำใจกับนพดล
ขุดหลุม ไว้ก่อนตอนฉันยังเป็น ไม่ต้องโบกปู นซีเมนต์ทับหน้า วานใครก็ได้ช่วยเอาดินกลบ หลุมฝังศพฉันด้วยนะ วันเธอวิวา คือวัน ฉันตา
ขอบคุณนะครับ
ย หลังบ้านฉันเป็น ป่าช้า คนเศร้า เงียบเหงาเยือกเย็น ฉันขอยึดเป็น ที่พึ่งสุดท้าย อยู่หรือตายไม่ต่างกันนะ อุทิศความรักและหัวใจ เป็นปุ๋ยต้นไม้
นพดล
ยัง งอกงา
ขอบคุณเจ้าของรางวัลอีกครั้งหนึ่งครับ
ม ไปจมาลี
นพดล นพดล
ได้ยินเสียงก็โกรธอยู่แล้ว
ไม่จะมาลี
นพดล
เธอมาหาฉันทำไมไม่จะมาลี แม่หลอกเราได้ทุกสิ่งจริงนะแม่หญิง หงสา
เธอเข้าใจฉันผิดนะ
ยังหน้าด้าน ลงมาหา
นพดล
ความจริงไม่น่า เป็นห่วง ไม่นึกว่าจามรี นั้นจะมี ความลับ ทำเป็นรักใคร นายทัพ แล้วยังทำกับเป็นห่วง
ครั้งแรกที่เรา รู้จักสาบานว่ารักเธอจริง สมิงพมรวอนวิง เข้า มาทิ้ง มาทวง น้องทำผิด เหมือนคิดหนี ทำให้ เจ้าพี่ ตามทว วง นพดล
แม่จำมารี
เจ้าเหล่าพี่
สะใจเธอแล้วหรือยัง สะใจเธอแล้วหรือยัง เธอจับตัวฉันได้แล้ว ฆ่าฉันให้ตายเลยสิแม่จามรี ในเมื่อเธอไม่ได้รักฉัน เธอก็ฆ่าฉันให้ตายเลย ฉันไม่อยากจะนึกเลย ว่าทั้งหมดนี้มันจะเป็นแผนการของเธอไหมจามรี เธอจะมาย้อเย้ยฉันใช่ไหม เอาสิเชิญเลย
นพดล
เธออยากจะพูดอะไรก็เชิญเธอเลย แต่ถ้าไม่มีธุระอะไร ก็ไปให้พ้นหน้าเลยซะ เรานพดล ไม่อยากเห็นหน้าเธออีก
นพดล เธอช่วยฟังฉันก่อนได้ไหม ฉันเมยจามรี ฉันไม่รู้จริงๆ ว่าเจ้าพี่สมิงพ่อหมอจะตามมา เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด มันเป็นแผนการของเจ้าพี่สมิงพ่อมอน แล้วฉันจะทำร้ายเธอทำไม เธอไม่เชื่อใจฉัน
พอได้แล้วไม่จำเป็น เธอเลิกแก้ตัวสักทีเถอะ ทั้งหมดที่มันเป็นแผนการของเธอ เธอจำไว้นะ นับตั้งแต่วันนี้ไป เรานพดล จะไม่ขอเชื่อคำพูด จากปากของเธออีกไหมจำมารี ไปให้พ้นหน้าเลยซะ บอกให้ไปเลย
ก็ได้นพดล ต่อให้ฉันจะพูดสักกี่ครั้ง เธอก็ไม่เชื่อใจฉันอยู่ดี ที่ฉันมาหาเธอในวันนี้ ฉันตั้งใจเอาไว้ ว่าจะมาปล่อยเธอ ให้กลับสู่อโยธยาไป เธอจะเกลียดฉันก็ได้ในนพดล ฉันจะไม่โกรธเธอเลย เกิดสินพดล ถ้าเธอคิดว่าแผนการทั้งหมด ฉันเหมือนจะไม่ได้เป็นคนทำ ดาบเล่มนี้ เธอฆ่าฉันให้ตาย แล้วเธอก็กลับอโยธยาไป
จะท้านึกไม่จำมารี ก็ได้ ในเมื่อเธอไม่ได้รักฉัน ชีวิตของเธอมันก็ไม่มีความหมาย ตอนฉันต้องไปโดนคนนี้ เธอท้าฉัน งั้นเธอก็อยู่เลยไม่จำมารี เธอตายซะเลย แม่จามรี
นพดล จะไม่เชื่อใจจริงๆหรอ
เธอไม่ได้หลอกฉันจริงๆใช่ไหมแม่จามรี
ฉันไม่เคยคิดจะหลอกเธอเลย ฉันจะหลอกเธอไปเพื่ออะไรนะ
จริงๆนะแม่จามรี นพดลขอโทษนะ แล้วนพดลคิดว่ามันเป็นแผนการของเธอจริงๆฉันคิดว่าเธอหลอกฉัน แต่เธอไม่ได้หลอกฉันจริงๆใช่ไหม
ฉันไม่ได้หลอกเธอจริง
แม่จามรีเธอมาช่วยฉันก็ดีแล้ว ถ้าอย่างนั้นเราสองคน หนีกลับไปที่แผ่นดินอยุธยาพร้อมกันเลยนะแม่จามรี ไปกับเรานพดลนะ
นพดล เดี๋ยวก่อนนพดล ฉันไปกับเธอไม่ได้หรอกนะ
แม่จามรี
เพียงแค่นี้ ฉันก็คงจะได้รับโทษมากพอแล้ว แต่เธอไม่ต้องเป็นห่วง เจ้าพี่สมิงพมร ไม่เอาฉันถึงตายหรอกเธอรีบหนีไปเถอะนะสัญญากับฉันได้ไหม ว่าจะไม่กลับมาที่นี่อีกหนีไปให้พ้น กลับสู่อยุธยาไป นะ
ได้เลย เรานพดลสัญญา ยามใดที่เรากลับสู่แผ่นดินอโยธยาแล้ว เรานพดล จะรีบย้อนรอยถอยหลัง กลับมารับเมืองจามรีไปอยู่ด้วยกันอีกคนนึง
ไม่ต้องห่วงฉันนะ
ดูแลตัวเองด้วยนะเมืองจามรี
เอาตัวรอดให้ได้นะนพดล
เรานพดลขอบคุณมากนะ
โชคดีนะ
เราไปก่อนนะเมืองจามรี
ดูแลตัวเองด้วย ระวังตัวด้วยนะนพดล
การกระทำของเมยจามรีครั้งนี้
หนีไป ไปเลย
หารอดพ้นสายตาของศาลไปไม่
ช้าก่อนองค์หญิง พอเดชะเพคะ องค์หญิงปล่อยตัวเฉลยศึกให้นางนพดลกลับสู่กรุงอโยธยาโทษที่จะได้รับองค์หญิงรู้ดีนะพี่ค่ะนั่นคืออะไร
เฮ้ย
หญิงรู้ตัวดี ว่าหญิงกำลังทำอะไรอยู่
เชิญพี่ค่ะ
ฉากนี้